พี่ลงคลิปหน่อย
เมื่อไหร่จะ
เล่นเป็น
ค่ะ
ลงคลิปวะ
จีจี้หน่อยไม่ลง
ลงคลิปลงคลิป
เมื่อไหร่
คลิปหนู
ลงคลิปลง
จะลงคลิป
จะเลิก
คลิปลง
แดนดี้
ติดตาม
คลิปลงคลิป
เวิลด์
นะคะถ้าพี่ไม่ลง
ลงคลิปลงคลิปลงคลิปลง
โอ้ย Yo, what's up, bro? ยินดีต้อนรับสู่ Dandy World EP 10 มาพร้อมกับความเบื่อว่ากูเล่นเกมนี้ไม่รู้มากี่รอบแล้ว แต่ FC กูก็ยังตื้อให้กูกลับมาเล่นเกมนี้อีก โอ้ย สังคังกะละมังใครเห็นกู ทำเครื่องตรงนี้ก็ได้วะ อุ้ยแม่งทีชาอยู่ใกล้กูจัดเลย ขอร้องมึงอย่าหันมานะเว้ย นั่นไงกูว่าแล้วแม่งหันมาจริงๆ กูไปละไม่อยู่ละ เฮ้อ เอาใหม่
เอ้าหวัดดีไม่ได้เจอกันนานเป็นไงบ้าง
สบายดีมั้งอีสำรวย
มามามาซื้อของเร็ว
กูเทปไม่พออีสำรวยกูจะให้กูซื้ออะไรได้
งั้นก็เรื่องของมึงอี
I wanna run away. I wanna run.
หวัดดีกูกลับมาเจอมึงอีกแล้วนะ
จ้าอีสำรวย
แล้วว่าแต่กูมีบทหรือเปล่า
ไม่
อ้าวอีเหี้ย นี่มึงเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
ยุ่งครับน้อง
อ้าวอีเวนนี่กูแค่ถามเฉยๆอุ้ยขอบคุณที่ซื้อของ
ครับน้องพี่รวยอยู่แล้ว เปิดช้าจังวะ อ้าวบนปุ๊บเปิดให้เลย เอาเชี่ยเชี่ยมึงเลิกหมุนก่อนมึงเลิกหมุนก่อน แม่งไอทีชามึงรีบเกินไปหรือเปล่า อุ้ยแม่งตกใจสครับ โอ้โหแม่งการ์ดแต่ละอันแม่งอย่างเกลือ อะ นี่มึงเอาจริงดิ วายไล่ไม่ทัน
Welcome to สำรวยช็อป Oh, thank you for your purchase.
Shut up, you stupid flower สำรวย
Oh, motherfucker, I hate you.
เฮ้อ กูเริ่มขี้เกียจตัดต่อละ เอาเป็นว่ากูขอ speedrun เลยละกัน เอ้ยโย มาถึงขาย medkit เลยเหรอวะ แม่ง วันนี้ใจดีจังเลย
ก็กูโดนมึงด่ามาหลายรอบแล้วนี่ กูถึงต้องยอมขายเนี่ย ไม่งั้นมึงคงไม่เลิกด่ากูหรอก
จ้าจ้าอีสำรวย มึงมาทำไมอีวี อ้าวชิบหายไปผิดฝั่งลิฟต์อยู่ตรงนู้น หลงทางไปโซโลละกู
Welcome to my shop again.
เมื่อไหร่มึงจะเลิกพูดภาษาอังกฤษ
I don't know.
มึงเป็นเด็กอินเตอร์เหรอวะ กูเริ่มรำคาญมึงละ มึงช่วยพูดภาษาไทยหน่อย
เออจ้าจ้าจ้ากูยอมพูดไทยก็ได้ปะโถแล้วสรุปจะซื้อของไหม
ไม่
โอ้ย บูดไม่หาแม่มึงละกูไปละ
เฮ้ย ทำไมกูกดหมุนเครื่องไม่ได้วะ ฮัลโหล หมุนเครื่องให้หน่อย โอเค หมุนได้ละ แล้วทำไมกูเห็นบล็อกเทนเดินอยู่กับที่วะ อ้าว ชิบหายใครเห็นกู อะ ใครมันตบกู อ้าว แล้วใครแม่งเปิดเพลงเนี่ย แม่งเสียงดังจังวะ เออ ช่างแม่งแค่นี้แหละ bye bye
I wanna run away anyway out this place. I wanna run away.